BLACKPINK in Your Area ขอแสดงความยินดีกับสาวๆ BLACKPINK ด้วยนะคะ ล่าสุดชนะรางวัล Top K-pop Touring Artist ในงาน Billboard Music Awards สองพันยี่สิบสาม โดยเขาบอกว่าจะมีการประกาศรางวัลผล Billboard Music Awards ปี สองพันยี่สิบสาม ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ตามเวลาสหรัฐอเมริกา ตรงกับจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ช่วงเวลา แปด โมงเช้าถึง สิบเอ็ด นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย แน่นอนว่าสาวๆ BLACKPINK นั้นไม่ได้เดินทางไปรับด้วยแน่นอน แต่ว่านี่คือรางวัล Billboard Music Awards ครั้งแรกของพวกเขา ในขณะที่วงกำลังรอความชัดเจนเรื่องสัญญาค่ะ จะแตกไม่แตกอยู่นี่แหละ ชื่อวงของพวกเขานั้นก็ยังขายได้นะจ๊ะ นี่สิคะ branding ที่แข็งแกร่งจริงๆ เรียกว่าก็สมมงกับรางวัลทุกรอบโชว์การแสดงของคอนเสิร์ต Born Pink เพราะว่าขายหมดทุกที่แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคอนเสิร์ตที่สร้างสถิติให้กับ BLACKPINK มากๆ ทำรายได้ฉ่ำมงกับ หกสิบหก รอบการแสดง ขอแสดงความยินดีกับสาวๆ BLACKPINK ด้วยนะคะ
Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down, Even while we sleep, we were.